ครับ พวกผมจะมา แถลงข่าวนะครับ ที่เกี่ยวกับแผ่นดินไหวนะครับผมมี 4 คนครับ ที่จะแถลงข่าวเรื่องนี้นะครับ หัวข้อปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาแผ่นดินไหว After Shock ครับ ขอเชิญคุณ ตอนนะครับ แถลงข่าวได้เลยครับ
Aftershock ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม ที่ผ่านมา นายสมหวังบุญยอม โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าได้ร่วมกับพระเทพวรสิทธเจ้า เจ้าวาด วัดพระธาตุดอยสุเทพ ตำบลสุเทพอำเภอเมืองนำเจ้าหน้าที่พร้อมกล้อง ส่ององค์พระธาตุแล้วพบว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่เคลื่อนย้ายไม่มีรอยร้าว หรือความเสียหายอย่างใด นอกจากนี้ตรวจสอบพระตำหนัก ภูพิงค์ ราชนิเวศบนดอยสุเทพพบ มีรอยร้าว แตกเพียงเล็กน้อยแต่ไม่มีผลกระทบต่อโครงสร้างใดๆ อีกครั้ง ได้ตรวจสอบโรงพยาบาล นครพิงค์อำเภอแม่ริมแล้ว พบว่า ไม่มีผลกระทบใดๆ ครับผม
นอกจากนี้นะครับ ตรวจสอบพระตำหนัก ภูพิงค์ราชนิเวศนะครับบนดอยสุเทพ ผนังมีรอยแตกร้าวเล็กน้อยซึ่งเป็นข่าวที่ซ้ำนะครับ ซ้ำมากนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ใช้ปูนสาบจาบนะครับขออภัยนะครับ ที่ซ่อมแซม ล่าสุดตรวจสอบอาคารโรงพยาบาลนครพิงค์อำเภอแม่ริม และอารามหลวงล่าสุดตรวจสอบ ในเขตตัวเมืองเชียงใหม่และห้างโรบินสันอำเภอเมือง ไม่มีปัญหาซึ่งมีเอกชนที่ร้องขอตรวจสอบ อาคารอีก10 รายครับ นายสมหวังกล่าว